มาทุกคนตอนนี้ก็คือสภาพคนเพิ่งตื่นนอนดูหัว ก็วันนี้เราจะมา vlog นะก็คือ1วัน ที่โรงเรียนนะว่าเราทำอะไรบ้างเนาะ ก็อย่างแรกเดี๋ยวขออาบน้ำแป๊บหนึ่งเนาะ <laughs> ขออาบน้ำสระผมแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราก็ อาจจะทำอะไรต่อก็เจอกันเลยเนาะ โอเคขอเพิ่งตื่นนอนอ่ะเดี๋ยวขอสระผมแป๊บหนึ่ง ก็คือสระผมหมุนไป สระผมเสร็จทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็คือตอนเป่าผมเสร็จแล้วก็แต่งหน้ากันเลยนะ
เขียนพร้อมกันค่ะนักเรียน ข้อหนึ่งนะคะ
ก็ครั้งแรกก็มีทำเสร็จแล้วก็เหลือเวลาเยอะมาก แล้วก็จะยังไงกัน ต่อไปก็เป็นทับไทยกัน จากข้าวกล่องอ่ะ อันนี้วิชาอะไร
วิชาภาษาไทยค่ะ
แน่นอนก็คือมันอุ้ยจะปิดหน้าผม ก็คือเรียน คำศัพท์จากจีนมาไทยเดี๋ยวจะไปเราไป ไหน
ไปกินข้าวค่ะ
ไปยัดหาข้าวกัน โอเค
จะให้กูเดินปัญญาอ่อนอยู่คนเดียว มาเดินเป็นเพื่อนกู มา
บอกแล้ว
กูเดินปัญญาอ่อน โอ๊ย
ไป
ทำอะไรกันไม่มีตันโพนี่ มาเลยจะพูดสิ
นี่แหละคือชีวิตของเด็กม.2
ปัญญาอ่อนที่ไหน
เรื่องจริง
สภาพแต่ละตัวอ้างเอาไม่ตั้งคนนี้มาเป่าบ้าง
ไม่แต่คนนี้กู
เฮ้ยเอามาเป่าบ้างเพื่อนเพื่อนยืมน่ะนิดเดียว
ห้องน้ำ
นิดเดียว
ไม่ให้
สักนิดนึง เป่าหนึ่ง
มึงแย่งคนสวยได้ปะ
โอ้ย
อันนี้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  มันร้อน
เอาอีสตีนกูจะเข้าห้องน้ำ
ก็คือเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ ไปกินข้าวแล้วไปไหน
ไปกินข้าวแล้วก็ไปนั่งเรียนจ้า
ไปกินข้าวแล้วไปข้างในเลยปะข้างในโรงอาหาร
นั่งกินข้างนอก
เหรอ โอเคเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงอาหารคือตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปกินข้าวกันนะเพราะว่า ก็คือเวลาคือมันก็ยังไม่ถึงเวลากินหรอกแต่ก็ เขาเรียกไงไปโรงอาหารก่อนเหรอไปรอก่อนเนาะเพราะว่า นั่นแหละไปรอก่อนเดี๋ยวในโรงอาหารเป็นไงเดี๋ยวก็เราก็จะพาไปให้ดูกันเนาะ
ทับหัวกูแบนดิ
อ่ะก็คือ <laughs> วิ ทางนี้เปิดเขาได้ แต่ก็คือคนเยอะ คนเยอะเวอร์ ไปกินอะไร ไปกินอะไรดีไปกินอะไร ไปกินอะไรตอบกูสิ ไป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  ก็คือขออนุญาตเหน็บใหม่แป๊บหนึ่งเนาะก็คือมึงก็คือไม่พูดกับกูเลย คือมึงก็ไม่พูดกับกูเลย
คุยอะไร คุยอะไรเหรอ
แต่ก็คือแบบว่า อะไรนะ อ่ะก็คือเดี๋ยวเราจะมากินร้านป้ากันเลย ไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่อย่างเดียว ก็คืออาหารมื้อเที่ยงเรา แต่คือปกติก็จะไม่กินนะเพราะว่าอิ่ม นั่งนะ นั่งนะ ที่เดิม ก็คือเวรกรรมเวรกรรมกู เล่นยังไงก็ไม่รู้ทำให้หล่นไปข้างในมันจะเหน็บได้ปะ ขออยากกินข้าวกันแป๊บนึงทุกคนตัวไหน เลิศปักทำเลช่ำ นั่งอยู่กับผืนหญ้ากับพืชกับผัก อ่ะมา นี่ ก็คือตากล้อง ออฟฟิศชั่วคราวหมูกล้องก็จะแปลกๆหน่อยเนาะเพราะว่าไม่ได้ขาตั้งกล้องมา
โง่ไง
แน่นอนอยู่แล้ว แกงเพื่อนสุดอะไรสุดอ่ะนี่อ่ะมึงจะไม่ใช่แค่ตากล้องกูมึงจะต้องนั่งคุยกับกูด้วย
อ๋อโอเคเลย
เออ ก็คือข้าวก็กินแล้วก็กินอีกอะไรวะ
วัน ปีมือตก มันเต่าเลย
กินผัก
อืมใครจะผักอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยไอ้ที่ออกก็ได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ไม่ดีเลย
ไม่เห็นพี่คนนี้ปะเป็นกระดาษสีเหลืองอ่ะ
เนี่ยวะ
มันต้นอ่ะ
อ๋อเห็น
แม่งตะเลือดเด้งขึ้นเหมือนนวดทั่วเลย ใช่ปะใช่พี่คนนั้นปะวะที่เล่นบอลเล่อะ
เหรอ
พูดชื่อจำเหี้ยเลย
เอาเหรอดูไปได้ละ
ดอก
กูเผ็ดอ่ะ
ก็กินน้ำสิลูก อ๋อมีแผนนะก็คือ วันที่17ไป อยุธยาใช่ปะ นั่นแหละ แต่กล้องคนนี้แน่นอน โอเค เดี๋ยวน้องเรียนนี่สักพักหนึ่งแล้วก็ เราก็จะไปเรียนข้าวต่อไปกันโอเค
อ้าวเหี้ย
ก็คือคาบนี้ก็คือ ครูไปไหน
อ๋อครูไม่อยู่ค่ะ
ครูไม่อยู่
นะคะคนนี้ท่านนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นพ่อเรานะคะกูสวยสุดแหละ กูสวยสุดแหละ
โอเคไปหนึ่งคือบ๊ายบาย
ประมาณ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับลูกเสือโอเคบ๊ายบายอ่ะเปล่าอ่ะ
เล่นดอกอะไรกัน
มึงน่าจะถ่ายคลิปไว้
อ่ะ
จำหน่อย
อ่ะอีนี่กระเป๋าอีนี่ก็เล่นเอออ่ะเออ
ขอเล่นบ้าง
อ๋อ อีนี่กระเป๋าแล้วอีนี่กระเป๋าแล้ว อะไรของมึง มึงยิ้มอะไร
แล้วเขามีส่วนรวมมาได้ไหมคะ มีส่วนรวมไหมคะ
เราดูเศร้าหน่อยเขาเล่นกัน
โอ้แต่ละหมอ อันนี้หมออะไรนะไม่เชื่อนะหมอสอง
มึงเราดูเศร้าน้อยเล่นกัน
เด็กอนุบาลเลย อย่าเพิ่งตากล้องกลัวลูกบอล ก็คือเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะเพราะว่าหันไปดูเพื่อน มึงดูเพื่อนใส่ชุดลูกเสือกันหมดเลยแล้วกู หาคนเดียว เดี๋ยว ไปเปลี่ยนชุดลูกเสือกันปะ ก็คือ อุ๊ยโดนรถ นี่จ้าก็คือมีชุด ลูกเสือจ้า ถามว่าเครื่องครบไหมไม่ครบ ก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบนึง มาแล้ว แป๊บนึงเข็มขัดจะไม่ได้ใส่เลย ถ่ายอะไร เอามาทำให้กู คอเสื้อ เร็วๆเรียนลูกเสือเลยทุกคน แป๊บนึงได้ยัง
จะบอกว่าไม่ได้ยินเสียงหรอก
ไปเร็วๆ ก็คือ เสร็จแล้ว
บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆว่า
บ๊ายบาย โอเคเดี๋ยวออฟก็นี่แหละ1วันที่โรงเรียนก็ นี่แหละมีแค่นี้แหละ เพราะว่าโอเคทุกคนบ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเนาะใครที่อยากให้กูทำคลิปจับในที่โรงเรียนนะองกรุณากดไลค์ให้กูด้วยละกันคอมเมนต์มาให้กูด้วยโอเคบ๊ายบาย